ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง กลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกับแม่ยายของตัวเอง เมื่อเมียไม่อยู่ถึงสามเดือน ความลับในบ้านเริ่มแตกเป็นรอยร้าว ความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดกลับจุดไฟที่ไม่มีวันดับ จนวันหนึ่ง ความจริงถูกเปิดเผยกลางสายฝน ทั้งหมู่บ้านถึงกับช็อก เรื่องราวสุดดราม่าที่จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่า รัก และศีลธรรม อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้หัวใจคุณสั่นสะเทือน ยามเย็นของหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่นร้องระงมจากทุ่งนาเบื้องหลังบ้านไม้สองชั้นของแม่สายบัว ลมพัดกลิ่นหอมของดอกพุดจากระเบียงเข้ามาในห้องครัว แม่สายบัวกำลังตำน้ำพริกเสียงครกดังเป็นจังหวะช้าๆ ข้างหลังของเธอต้น ลูกเขยวัยสามสิบต้นๆยืนมองอยู่เงียบๆเหงื่อไหลซึมตามขมับเขามองมือของแม่ยายที่ขยับช้าๆด้วยความชำนาญ เมียของต้นไปทำงานต่างจังหวัดจะกลับอีกสามเดือน ในบ้านนี้เหลือเพียงเขากับแม่ยายที่ใจดีและอ่อนโยน ทุกเช้าแม่สายบัวตื่นก่อนฟ้าทำน้ำอุ่นให้เขาอาบ ทุกเย็นต้นกลับจากสวนแม่สายบัวจะคอยตักข้าวไว้ให้ สายตาทั้งคู่เริ่มมองกันนานขึ้น คำพูดเริ่มอ่อนหวานขึ้น และหัวใจเริ่มเต้นแรงเกินเหตุ คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือนทั้งบ้าน ไฟดับทั่วหมู่บ้าน ต้นถือไฟฉายเดินลงมาจากห้อง แม่สายบัวนั่งอยู่ที่โซฟาเสื้อผ้าเปียกฝนจากการรีบเก็บผ้า แสงไฟจากฉายสะท้อนบนผิวที่ชื้นน้ำ กลิ่นดินกลิ่นฝนและกลิ่นสบู่จากผมแม่สายบัวผสมกันอย่างแปลกประหลาด ต้นกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความร้อนแล่นไปทั่วร่าง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก แม่หนาวไหมครับ เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่สายบัวเงยหน้ามองดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เสียงฝนกระทบหลังคาดังขึ้นเรื่อยๆ ความเงียบระหว่างคนสองคนกลับหนาแน่นขึ้นทุกวินาที คืนถัดมาทั้งสองเริ่มหลีกเลี่ยงสายตา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดที่ไม่ควรเกิด วันหนึ่งขณะที่แม่สายบัวซักผ้าอยู่หลังบ้าน ต้นเดินเข้ามาเงียบๆใกล้จนได้กลิ่นแป้งบนตัวเธอ มือของเขาแตะลงบนไหล่เบาๆ แม่สายบัวสะดุ้งหันมามองด้วยแววตาอึ้งงัน หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ลมจากทุ่งพัดแรงม่านหน้าต่างปลิวสะบัด และเสียงประตูไม้ปิดลงช้าๆ เวลาผ่านไปอย่างลึกลับไม่มีใครรู้ว่าในบ้านนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันอย่างไม่หยุด มีคนเห็นต้นกับแม่สายบัวเดินตลาดยามค่ำ มีคนบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะจากบ้านตอนกลางคืน และเช้าวันหนึ่งเสียงร้องไห้ดังลั่นมาจากบ้านหลังนั้น ประตูเปิดออกพร้อมกับภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ต้นยืนหน้าซีดมือสั่นเทา แม่สายบัวทรุดลงกับพื้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เพื่อนบ้านพากันวิ่งเข้ามา เสียงถามเสียงร้องเสียงวิพากษ์ดังก้องไปทั่วลานดินหน้าบ้าน กลางห้องนั่งเล่นมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ลายมือของเมียต้นเขียนไว้เพียงไม่กี่บรรทัด ฉันรู้หมดแล้วไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ต้นทรุดลงทันทีเสียงสะอื้นของแม่สายบัวดังแข่งกับเสียงฝนที่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง ภาพความทรงจำแล่นกลับมาในหัวทั้งรอยยิ้มทั้งคืนที่แสนอบอุ่น กลับกลายเป็นดั่งเปลวไฟที่เผาใจทั้งคู่ ข่าวลือแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ทั้งหมู่บ้านพูดถึงแต่เรื่องแม่ยายกับลูกเขย ชื่อของพวกเขากลายเป็นเรื่องเล่าทุกวงสนทนา แม่สายบัวไม่กล้าออกจากบ้านอีก ต้นเองก็หลบสายตาทุกคนไม่กล้าเดินผ่านตลาด ยามค่ำเขานั่งอยู่ในความมืด มองรูปแต่งงานที่วางอยู่บนชั้นไม้ แสงเทียนสั่นไหวสะท้อนภาพใบหน้ามีที่ยิ้มอยู่ในรูป เสียงจักจั่นดังเหมือนเดิม แต่คืนนี้มันกลับแสบหูและหนาวเหน็บ แม่สายบัวเดินเข้ามาช้าๆมือสั่นถือจดหมายฉบับเดิม ต้นเราทำผิดไปแล้วจะเอาหน้าไปสู้ใครได้อีก ต้นเงยหน้ามองน้ำตาไหลเงียบ ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยแม่ผมรักเขาแต่ผมก็ คำพูดขาดหายเหลือเพียงเสียงสะอื้น ไฟจากเทียนดับลงกระทันหัน และเสียงเคาะประตูจากข้างนอกก็ดังขึ้นกลางความมืดนั้น เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและเต็มไปด้วยความโกรธ ต้นสะดุ้งหัวใจเต้นแรง แม่สายบัวหันไปมองประตูดวงตาเบิกกว้าง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม เปิดประตู ฉันอยู่นี่ เสียงของหญิงสาวตะโกนก้องกลางสายฝน มันคือเสียงของเมียต้น แม่สายบัวหน้าซีดเธอก้าวถอย หลังมือสั่นจนแทบถือจดหมายไม่อยู่ ต้นยืนนิ่งรู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลย้อนกลับ เขาเดินไปที่ประตูมือจับลูกบิดไว้แน่น เสียงหัวใจเต้นทีรัวเหมือนกลองในอก เมื่อบานประตูเปิดออก สายฝนสาดเข้ามาเต็มหน้า หญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้นเสื้อผ้าปิดปอนดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา แม่พี่ต้นทำไม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงกลางอกทั้งคู่ แม่สายบัวทรุดลงกับพื้นทันที ต้นก้มหน้าด้วยความละอายไม่กล้าสบตาภรรยา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นราวกับสวรรค์รับรู้ความผิดนั้น ฝนเทลงแรงขึ้นทุกนาที เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เริ่มโผล่หน้ามามอง ไฟฉายส่องเข้ามาจากรั้วเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น หญิงสาวร้องไห้โฮ ฉันกลับมาก่อนเวลาเพราะคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงพี่ แต่สิ่งที่ฉันเห็นมันคืออะไร ต้นคุกเข่าลงกับพื้นเสียงสะอื้นสั่นสะท้าน ผมขอโทษผมผิดเองทั้งหมด แม่สายบัวกุมหน้าร้องไห้จนแทบขาดใจ แม่ไม่ควรทำแบบนั้นเลยลูกแม่ไม่ควรเลย เสียงร้องดังลั่นไปทั่วบ้าน ลานดินข้างนอกเริ่มมีคนมามุงดูมากขึ้น เสียงเด็กวิ่งตะโกน เรื่องแดงแล้ว แม่ยายกับลูกเขยทะเลาะกันใหญ่เลย ความอับอายปกคลุมทั่วบ้าน ไฟในบ้านสว่างขึ้นอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง หญิงสาวมองทั้งคู่ด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะพูดเสียงสั่น จากนี้ไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว เธอหันหลังเดินออกจากบ้าน ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงรองเท้าของเธอกระทบโคลนดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน แม่สายบัวร้องเรียกชื่อเธอสุดเสียง แต่สิ่งที่ตอบกลับมีเพียงเสียงฟ้าคำรามไกลๆในความมืดเท่านั้น แม่สายบัวทรุดลงกับพื้นร้องไห้เสียงแผ่วเหมือนคนหมดแรง ต้นยืนมองประตูที่ปิดสนิทน้ำตาไหลเงียบไม่หยุด ภายในบ้านมีกลิ่นฝนชื้นกลิ่นโคลนและกลิ่นของความเสียใจที่หนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แม่เราจะทำยังไงดี เสียงของต้นเบาจนแทบกลืนไปกับเสียงฝน แม่สายบัวไม่ตอบเธอมองมือของตัวเองที่สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ บนข้อนิ้วยังมีรอยจากสัมผัสที่ไม่ควรเกิดขึ้น นอกบ้านชาวบ้านยังยืนมองอยู่เป็นกลุ่ม เสียงพูดคุยเสียงซุบซิบลอยมาตามสายลม ไม่อยากเชื่อเลยแม่สายบัวกับลูกเขย น่าสงสารลูกสาวเขาเห็นกลับมาคนเดียวร้องไห้ทั้งทาง ต้นได้ยินทุกคำ เขารู้ว่าชีวิตหลังจากนี้ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนั้นฝนตกทั้งคืน บ้านเงียบจนได้ยินเพียงเสียงน้ำหยดจากชายคา ต้นเดินไปที่ห้องของภรรยา ในลิ้นชักยังมีรูปแต่งงานวางอยู่ เขาหยิบขึ้นมาดูนิ้วโป้งลูบไปบนรอยยิ้มของเธอในรูปนั้น ผมทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง เสียงของเขาสั่นราวกับจะขาดใจ ข้างนอกแม่สายบัวนั่งอยู่หน้าบ้านมองแสงฟ้าผ่าไกลๆ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเสียใจและความกลัว เธอรู้ดีว่าในวันพรุ่งนี้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องอื่นอีก ชื่อของเธอกับต้นจะกลายเป็นคำเล่าติดปากทุกคน เช้าวันต่อมา เสียงไก่ขันดังขึ้นพร้อมแสงแดดแรกของวันใหม่ แต่บ้านของแม่สายบัวกลับปิดเงียบ ไม่มีควันไฟจากครัวไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงคนเดิน เพื่อนบ้านเริ่มรู้สึกแปลกใจ จนเด็กชายคนหนึ่งเดินไปใกล้หน้าต่างแล้วตะโกนออกมาเสียงดัง ป้าลุงต้น เปิดประตูหน่อยสิ ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงความเงียบที่เย็นชา ประตูบ้านเปิดออกช้าๆเสียงบานไม้เสียดสีกับพื้นดังกึกกัก เพื่อนบ้านหลายคนยืนรออยู่ด้วยความกังวล ในบ้านมืดสนิทเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งไปทั้งคืน แม่สายบัวนั่งอยู่บนพื้นตรงมุมห้อง เธอยกมือไหว้ทุกคนด้วยน้ำตาคลอ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำจากความเศร้าและความเหนื่อยล้า ต้นยืนอยู่ข้างหลังเธอเสื้อผ้ายับยุ่งดวงตาแดงก่ำ เขามองผู้คนรอบบ้านด้วยความละอาย ก่อนเอ่ยเสียงเบา พวกเราจะย้ายออกจากที่นี่ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ มีเพียงเสียงลมหายใจและสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แม่สายบัวพูดต่อน้ำเสียงสั่น แม่ขอโทษลูกสาว แม่ขอโทษทุกคน แม่ทำผิดไปแล้ว คำพูดนั้นทำให้หลายคนหลบสายตา บางคนถอนหายใจบางคนส่ายหน้าเบาๆไม่กี่วันหลังจากนั้นบ้านไม้สองชั้นที่เคยอบอุ่นเงียบงัน หน้าต่างปิดสนิทประตูถูกคล้องกุญแจแน่น ทุ่งหญ้าข้างบ้านถูกลมพัดจนเอ็นไหวไม่มีเสียงหัวเราะจากในบ้านอีกเลย ผู้คนในหมู่บ้านยังพูดถึงเรื่องนั้นเป็นระยะ แต่กาลเวลาก็ทำให้เสียงซุบซิบค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเงียบสงบที่ปกคลุมบ้านหลังนั้น บางคืนชาวบ้านเล่าว่าเห็นแสงไฟจากหน้าต่างชั้นบน ราวกับมีใครจุดเทียนไว้ในความมืด แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู แม่สายบัวและต้นหายไปจากหมู่บ้านโดยไม่มีใครรู้ปลายทาง มีเพียงข่าวเล่าต่อกันว่าทั้งคู่ไปอยู่ในเมืองห่างไกล เริ่มต้นชีวิตใหม่ท่ามกลางความสำนึกและความเงียบงัน และในความเงียบนั้น ยังคงมีเสียงจักจั่นจากทุ่งนา เตือนใจผู้คนทุกคนว่า บางความผิดอาจได้รับการให้อภัยจากเวลา แต่จะไม่มีวันถูกลืมจากหัวใจของคนที่เคยรักกันเลย